ส่วนช่วงนี้ค่ะแหลงสะกิดนะไทยจีนค่ะก็มีการจับมือยกระดับผู้เรียนอาชีวะไทยสู่สากลนะคะรายละเอียดเป็นผือติดตามผมกันในช่วงของแหลงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
ครับ แรงสกิดสกิดข้าวครับ
แรงสคิด สกิดข่าว
ไทยจีนจับมือยกระดับผู้เรียนอาชีวะไทยสู่สากลจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวหนุ่ยมีเรื่องราวจะต้องมาบอกน้องๆที่กำลังเรียนกันอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะรัฐบาลเดินหน้าโครงการความร่วมมือด้านอาชีวศึกษาไทยจีน210 สาขาโดยเข้ารวมกันพัฒนาหลักสูตรสื่อการเรียนการสอนการจัดการเรียนการสอนรวมกันภายใต้โครงการทวิวุฒิไทยจีนให้ทุนการศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการของจีนฝึกอบรมอาชีวศึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนครูเพื่อผลิตแล้วก็พัฒนากำลังคนให้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการทั้งไทยแล้วก็จีนยกระดับทักษะฝีมือของนักศึกษาสู่มาตรฐานสากลแล้วก็ยังช่วยให้ผู้เรียนนี่นะมีรายได้ระหว่างเรียนแล้วก็มีงานทำหลังสำเร็จการศึกษานั่นแหละจ้าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะก็ครอบคลุมสาขาเทคโนโลยียานยนต์พลังงานสมัยใหม่เทคโนโลยีอุปกรณ์การผลิตอัจฉริยะเทคโนโลยีความร้อนจากแสงอาทิตย์เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่การจัดการโรงแรมเทคโนโลยีการบำรุงรักษารถไฟความเร็วสูงเป็นต้นจ้าซึ่งผลการดำเนินงานปี 2567 นี่นะก็ได้รวมกันพัฒนาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่าปวสทวิวุฒิไทยจีนจำนวน 18 สาขาบวกภาษาจีนพัฒนามาตรฐานการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาทวีวุฒิหลักสูตรดิจิทัล20 รายวิชาบวกกับภาษาศูนย์ฝึกอบรมครูระดับชาติ2แห่งศูนย์การสร้างมาตรฐานและก็ทรัพยากรอาชีวศึกษาไทยสื่อดิจิทัล8แห่งศูนย์โครงการทวีวุฒิรูปแบบ CCTE อีก4แห่งจ้าเฮ้ละไม่วันนี้เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่เราจะได้ยกระดับผู้เรียนอาชีวะไทยสู่สากลนั่นแหละจ้าบ๊ายบาย